Oh my God. Oh my God!
Hey, stop that! Get out!
บ้านร้างที่เขาได้มายืนอยู่ในตอนนี้ ในอดีตคือบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอมีอาการป่วยทางจิต ไม่สามารถเข้ากับใครในหมู่บ้านได้ ต้องใช้ชีวิตอยู่โดดเดี่ยวในบ้านหลังนี้นานหลายปี แล้วสุดท้ายก็ตายไปเพียงลำพัง กว่าชาวบ้านจะมาพบศพก็แห้งไปแล้ว ซึ่งบ้านก็ร้างนับตั้งแต่นั้นมา เข้ามาเพียงได้ไม่นาน แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็พบกับสิ่งผิดปกติ เนื่องจากไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะด้านหน้า มันได้ค่อยๆขยับเองช้าๆ
Wih, wih, apa tuh? Astagfirullah. Siapa? Allahu Akbar. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Allah.
ก่อนที่จะเริ่มขยับเองแบบรุนแรงขึ้น จนตกลงไปจากโต๊ะ จากนั้นไม้ดังกล่าวก็ได้พุ่งเข้ามาหาชายคนนี้อย่างรวดเร็ว
Bikalimati laita mati min syarri ma khalaq. Siapa? Siapa?
แน่นอนว่าทำให้เขาตกใจมาก แต่เรื่องขนหัวลุกก็ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อเขาได้หันไปมองทางด้านหนึ่ง แล้วก็เจอเข้ากับผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่ง ที่กำลังยืนจ้องมองมาจากด้านนอก ดูจากลักษณะแล้วไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากนั้น ไม้ท่อนเดิมก็เริ่มขยับเองอีกครั้ง เหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะสามารถควบคุมมันได้ไม้ผีสิงเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาหาชายคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆทีละนิด จนสุดท้ายมันก็ได้พุ่งอย่างรุนแรงอีกหน เขาทนไม่ไหวเลยต้องถอยหนีออกมาก่อน เพราะกลัวว่าจะมีอะไรพุ่งเข้ามาเสียบเขาปกติวินจะเจอผีหลอกที่บ้านอยู่เป็นประจำ แต่ทว่าวันนี้เหมือนผีเหล่านั้นจะตามเขาไปยังที่ต่างๆด้วย โดยกลางดึกคืนนั้น วินและแฟนสาวของเขาได้พากันออกมาเดินเล่นที่นอกบ้าน ซึ่งขณะที่กำลังเดินเดินกันไป ตอนนั้นก็ได้มีเสียงของใครบางคน ที่เหมือนว่าจะเรียกชื่อของเขา
Caught a few instances of what I thought was somebody calling my name.
Later on, we felt like something was following us, and every time we turned around, it would just be gone. It would
ในตอนแรกชายคนนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นเพื่อนบ้าน แต่เมื่อเขาหันหลังกลับไปตามเสียง วินก็ได้เจอเข้ากับเงาดำจางๆที่เดินอยู่แล้วก็เลือนหายไปต่อหน้าต่อตา
Closer than anything I'd heard before, and I spun around, and whatever it was had disappeared. I pulled out my phone, and I walked back to investigate. I started recording. Nothing was there, and when I turned back to my wife, she was 10, 15 feet away from me.
และเมื่อหันกลับไปมองที่แฟนอีกครั้ง วินก็ได้เห็นหัวสีดำโผล่ออกมาจากข้างหลังของหญิงสาว ก่อนที่สิ่งนั้นจะหลบหายไปอย่างเป็นปริศนาทำให้วินทั้งงงและกลัว จึงบอกให้แฟนสาวรีบหนีออกไปจากตรงนี้กันก่อน
I turned back to my wife, she was 10, 15 feet away from me, and I had seen something that would terrify anybody.
Oh, come here. Let's go. Let's go. Honey, come here.
โรงแรมร้างที่ชายคนนี้และพวกมาเยือน คือโรงแรมที่ขึ้นชื่อที่มีผู้คนมักจะมาจบชีวิตตนเองที่นี่ อย่างเช่นเมื่อหลายปีก่อน เคยมีคู่รักได้พากันมาจบชีวิตของทั้งสองลง นอกจากนี้ผู้ที่ทำหน้าที่เฝ้าโรงแรมก็จบชีวิตตนเองด้วยปืนของเขาในห้องทำงานห้องหนึ่ง อะไรบางอย่างในโรงแรมแห่งนี้เชิญชวนให้ผู้คนต้องทำแบบนั้น นี่คือความเชื่อของซารัตเขาจึงได้มาทำการสำรวจที่นี่ ผ่านไปเพียงไม่นาน กล้องก็สามารถจับภาพของบางสิ่งที่ได้เคลื่อนตัวหายไปที่หลังเสา แต่ตอนนั้นไม่มีใครได้ทันสังเกตเห็น ก่อนที่สิ่งนั้นจะปรากฏตัวออกมาให้ชายเหล่านั้นได้เห็นอีกครั้ง
என்ன ப்ரோ இப்போ இவ்வளோ பின்ட்ராப்பாக இருக்கேன் சைலண்ட்டு பேசுகிற வரைக்கும் அது வரைக்கும் கேட்கல.
นอกจากนี้บนชั้นสองก็ยังมีรูปร่างสีดำที่กำลังเดินอยู่อีกด้วย ไม่รู้ว่าจะใช่ผีตนเดียวกันกับที่พวกเขาเห็นในตอนแรกหรือไม่
ப்ரோ இங்கே பாருங்க, கேப்சர் பண்ணுறாங்க. இங்கே யாரும் போகிறாங்க ப்ரோ.
ต่อมาทั้งหมดก็ได้ตกลงกันว่าจะขึ้นไปสำรวจที่ชั้นบนดู โดยขณะนั้นพวกเขาได้สังเกตเห็นรูปร่างสีดำอีกรอบ สิ่งนั้นได้เข้ามาหาทั้งหมดอย่างเร็ว ทำให้ซารัตและเพื่อนๆตกใจจนต้องรีบหนี
ஆ அங்கே போகிற ஆ light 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 அடி ஒழுங்காடுண்ணா. எட்டி பார்த்த மாதிரி இல்லை. ஓ.
แต่รูปร่างสีดำดังกล่าวก็ยังคงหลอกหลอนแก๊งหนุ่มไม่เลิกจนถึงช่วงหนึ่งของการสำรวจที่ได้มีบางสิ่งเข้ามากัดซารัตทำให้เขาและเพื่อนๆต้องรีบหนีออกมา เมื่อบาดเจ็บกันแบบนี้จึงขอหยุดการสำรวจกันลงในทันที
நான் சொன்னேன்ல, கையை பிடிச்சி லிட்டரலாக இழுக்கிறாங்கடா யாரோ. கேமரா பிடிச்சி இழுக்கிறாங்கடா. நான் இப்படி கேமரா எடுத்துட்டு போறேன், பிடிச்சி இழுத்து. அப்போ ஆம்பளையா பொம்பளையாடா உள்ள இருக்கிறது?
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเพราะคลิปได้ถ่ายมาในช่วงปลายปีที่แล้วนี่เอง โดยหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในแผนกต้อนรับของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในชิลี คืนนั้นขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่ เธอก็ได้สังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติผ่านจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีวีลแชร์คันหนึ่งที่จอดไว้บริเวณนั้น จู่ๆมันก็สามารถขยับได้เอง
Weón, mira. Esta wea está pasando hace mucho rato. Y yo acá estoy sola, weón. No hay nadie. Concha tu madre.
ตอนแรกก็คิดว่าตาฝาด แต่ก็ต้องหลอนหนักขึ้นกว่าเดิม เมื่อสิ่งนั้นได้หมุนตัวและเคลื่อนล้อมาข้างหน้า คนยิ่งกลัวๆอยู่แล้วนะครับ เจอแบบนี้จึงว่าไม่ไหวจะเพลีย ผีของประเทศอินโดนีเซีย นอกจากโพคองและกุนตีลานักแล้ว ก็ยังมีผีชนิดอื่นๆที่น่ากลัวไม่แพ้กัน อย่างเช่นกอนโดรูโว หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเกลนเดรูโว โดยเจ้าเกนเดรูโวนี้เป็นผีที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ มีขนดกและมีฟันแหลมคล้ายกับลิง นอกจากนั้นมันก็ยังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้ รวมถึงแปลงเป็นมนุษย์ได้อีกด้วย อันนี้คือว่ากันตามความเชื่อของเขานะครับ วันหนึ่งอาจุนได้ขับรถกลับบ้าน หลังจากที่ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ระหว่างทางเขาก็ได้สังเกตเห็นบางสิ่งอยู่บนต้นไม้ จึงได้จอดรถและบันทึกวิดีโอเอาไว้ ก่อนที่จะซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆ เขาพบว่าสิ่งที่อยู่บนต้นไม้นั้นดูแปลกๆ อีกทั้งยังมีลักษณะที่คล้ายกับเกลนเดรูโวมาก แต่เขาก็ไม่แน่ใจ เพราะเคยได้ยินแต่ตำนานของมัน คือไม่อยากจะเชื่อว่ามันมีอยู่จริง แอป Randonautica มักจะนำพาผู้เล่นไปยังสถานที่แปลกๆ บางสถานที่นั้นก็น่ากลัว หากผู้เล่นใจไม่แข็งพอ ก็อาจจะหัวใจวายตายกันได้ อย่าว่าแต่ที่อาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับตนได้เช่นกัน แต่ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว และก็อยากจะรู้ว่าแอปนี้มันจะของแท้หรือไม่ โดยสถานที่ที่พวกเขาสุ่มได้ ก็คือลำห้วยเหงาๆแห่งหนึ่ง แม้จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านของพวกเขา แต่ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยรู้ว่าจะมีลำห้วยแห่งนี้อยู่ด้วยมาก่อน ระหว่างที่กำลังพากันข้ามน้ำห้วย พวกเขาก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ชายคนนี้คิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นตุ๊กตา แต่ลักษณะของมันก็แปลกมาก
No, it's not. No, it's Oh, what that is? That looks like a... It's got flies all over it.
Yeah, it's definitely dead.
Oh, it's got an ear though.
What?
Bro, it's got an ear.
It's got fingers.
ด้วยความแปลกของมันนี่เองทำให้พวกเขาไม่กล้าจับมัน จึงได้ใช้ไม้เขี่ยๆดูไปก่อน และเมื่อได้เห็นใบหน้าของสิ่งนั้น ก็ทำให้ทั้งหมดถึงกับตกใจ คิดว่าอาจจะเป็นตัวอ่อนอะไรหรือเปล่า แม่ใจร้ายที่ไหนอาจจะนำมาทิ้งไว้
Oh my God.
Oh, no. Oh my God! Oh, oh, I'm falling in the water. Oh, oh, that's disgusting. Oh, what is it? Move! What the hell is it? So what do you think it is?
I don't know. I don't, honestly, I don't know. I'm tempted to touch it.
Right.
จนกระทั่งสมาชิกใจกล้าคนหนึ่ง ได้ขออาสาลองจับมันดู จึงได้รู้ว่าสิ่งนี้ บางทีมันอาจจะเป็นเพียงแค่หุ่นพลาสติก ไม่ใช่ตัวอ่อนของคนหรือสัตว์ แบบที่พวกเขาวิตกกันในตอนแรก
It's not plastic. It's a thing.
Yeah, I think it's a model or something. I think it's a model. I don't think it's real.
Who the hell carries that kind of thing, though?
โจชัวได้ไลฟ์วิดีโอนี้ ในขณะที่เขากำลังทำหน้าที่เป็นรปภ.ในสุสานแห่งหนึ่ง ในคืนนั้น เขาได้ออกลาดตระเวนไปในตามปกติ ระหว่างนั้นเอง โจชัวได้ยินเสียงของเด็กฮัมเพลงออกมา ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกกลัว
Y'all hear that too, or is that just me?
แต่เรื่องหลอนๆก็ไม่จบแต่เพียงเท่านี้ จังหวะที่โจชัวกำลังลาดตระเวนต่อไป กล้องของเขาก็ได้จับภาพหน้าขนลุกเอาไว้ได้ สิ่งนั้นคือรูปร่างของใครบางคนที่สวมชุดสีดำและกำลังยืนอยู่ข้างๆหลุมศพ พร้อมกับจ้องมองเขามาจากความมืด โจชัวเองก็ไม่ทันได้เห็น แต่คอมเมนต์ในไลฟ์สดต่างก็บอกว่าขนลุกเป็นแถบๆแล้ว
My camera's trying to focus. I just do not know, guys.
นักเรียนสาวม.ปลายจากบอสเวลล์ที่อยู่ในส่วนหนึ่งของเพนซิลเวเนียกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากที่เธอไปทำรายงานที่บ้านของเพื่อนจนดึกดื่น ระหว่างทางนั้นหญิงสาวก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเดินตามเธอมา เธอรู้สึกกลัวจึงได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้แล้วก็หันหลังไปดูในทันที แต่สิ่งที่เธอได้เห็นกลับทำให้เธอตกใจยิ่งกว่าเดิม เนื่องจากว่าสิ่งนั้นดูแล้วไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ท่าทางประหลาดและมีดวงตาประกายเป็นแสง
Who's there?
ซึ่งเธอก็เดาว่านั่นอาจจะเป็นสกินวอล์กเกอร์หรือไม่ก็อะไรที่น่ากลัวใกล้เคียงกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ทิมได้บันทึกเอาไว้ก่อนที่เขาจะขอย้ายไปทำกะกลางวันถ้าหัวหน้าไม่ให้ก็จะลาออก ในตอนนั้นเขากำลังเดินตรวจตราอยู่ภายในโรงงาน ชายคนนี้ได้ยินเสียงกระแทกดังมาจากด้านหลัง เงินเดือนของเขาทำให้ต้องสอดส่องไปดูแล้วเขาก็ได้เจอกับเหตุการณ์โพลเตอร์ไกส์เข้าเต็มๆ
That's right, Unit 1 by the fitting rooms. It's 38 on right, need assistance.
ทิมที่กำลังค่อยๆเดินเข้าไปตรวจสอบจังหวะนั้นเองที่ประตูข้างหน้าก็ได้กระแทกเองอีกครั้งและมีหุ่นลองเสื้ออยู่ด้านในที่มันนั้นดูเหมือนจะกำลังกระแทกกับประตูอยู่หลายครั้งก่อนที่จะหยุดไปดื้อๆแบบให้ใจหายเล่น
Hey. Hey, get out. Hey, stop that. Get out.
ทันใดนั้นเองก็เหมือนจะมีใครบางคนได้โยนกระจกออกมาจากห้องดังกล่าวจนกระจกนั้นแตกเต็มพื้น
Oh, shit. Oh, fuck. Hey, get out of there.
ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบของเขา จึงต้องใจแข็งเดินเข้าไปตรวจสอบดู ว่าข้างในนั้นจะมีใครอยู่หรือไม่ แต่ที่นั่นก็มีเพียงแต่หุ่นลองเสื้อ ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่ตรงนั้นเลย ทั้งหมดนี้จึงทำให้เขามั่นใจแล้ว ว่าที่นี่ต้องมีผีอยู่แน่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ